สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะ ใช้ช่วยใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะพระใครปิดหนูขออนุญาตจะส่งวันจันทร์นะคะ ทุกรายการนะช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าไปรษณีย์ที่นี่ปิดนะคะ ก็ต้องชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะคะ เรามาที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อทับนะคะ อันนี้เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ หลวงพ่อทับวัดอนงนะ พิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ นี่รายการแรกนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นสิงห์นะคะ สิงห์งาแกะไม่ทราบที่นะคะ แต่เนื้อสวยนะคะ พี่นะฉ่ำวาวแล้วก็แกะได้สวยงามนะคะ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ นี่ ใต้ฐานนะคะ มีรอยจานนะคะ เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ นี่สวยนะคะนี่ ก็จะพยายามหมุนให้ครบทุกมุมนะคะ พี่นะ เพราะว่าบางท่านแจ้งว่ามองไม่เห็นนะคะ เวลาเราใส่กรอบนะ ก็ตามนี้นะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อเงินลงยานะคะ เนื้อเงินลงยาหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านข้างนั้นเราจะเห็นเป็นเส้นขอบตัดนะคะ นี่มองได้ด้วยตาเปล่านะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ พี่นะ แล้วก็ส่วนใครที่โอนนะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะ เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ห่วงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์หน้าพระลึกๆสวยๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ เนื้อเงินนะ หลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะ ห่วงเชื่อมนะคะ สำหรับรายการนี้เป็นห่วงเชื่อมนะคะ หน้าพระนะคะ อักขระยันต์สวยงามชัดเจนนะ แล้วก็ตัวหนังสือนะ ที่เราเห็นนะคะ จะเป็นแท่งคมนะ ขอบนี่เราก็จะเห็นรอยขอบตัดนะคะ ขนาดเป็นเนื้อเงินนะนี่ นี่นะคะที่ระลึกนะคะในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะสองสี่เจ็ดสามนะคะยันนะคะสวยงามชัดเจนแบบนี้ ยันอักขระนะคะสวยงามชัดเจนนะถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่นะ หน้าพระผ่านการใช้งานเล็กน้อยนะคะแต่ว่ายังคงความสวยงามอยู่นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะเลี่ยมเฉพาะขอบข้างนะคะพี่นะ อ่า นี่พระผ่านการใช้งานแต่สวยนะคะพี่นะยังคงความงดงามอยู่นะคะลาภผลพูนทวีนะตัวหนังสือยังชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะเนื้อเงินนะหลวงพ่อโสธรนะคะ ฉะเชิงเทราสองสี่ หกศูนย์นะคะ อันนี้เป็นเนื้อเงินเช่นเดียวกันนะคะ นี่หลังนะคะหลังยันนะคะอักขระชัดเจน ต้องแจ้งนะคะอันนี้เป็นพระหน้าใหม่ทั้งหมดนะคะที่เพิ่งได้มานะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะหน้าพระศึกๆแบบนี้นะ แท้ดูง่ายนะคะสำหรับรายการนี้นะคะหลวงพ่อเดิม ด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะแล้วก็ รอยตะไบนะคะสวยงามนะชัดเจนมากนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะใครชื่นชอบรายการไหนนะคะพี่ไม่ต้องเม้นหน้าช่องนะหนูแจ้งไว้แล้วนะคะ ใครอยากทราบราคานะคะทักไลน์นะหรือโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามราคาได้นะคะ หนูไม่ได้ตอบตรงหน้าช่องอยู่แล้วนะคะพี่นะ เพราะหนูเห็นบางท่านบอกว่าไม่เห็นบอกราคาไว้สักองค์ก็หนูไม่ได้แจ้งราคานะคะใครสนใจก็ทักมานะคะ อ่าอันนี้หลวงพ่อเดิมนะคะเช่นเดียวกันนะหน้าพระศึกๆอันนี้จะมีคราบสนิมเขียวนะคะขึ้นอยู่เต็มองค์นะพี่นะ กูความเก่านะคะ เอาเป็นว่าองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองนะมีรอยจานทั้งสององค์นะคะ แจ้งมานะคะว่าเป็นรายการที่หนึ่งหรือรายการที่สองนะ รายการถัดมานะคะเป็นตะกรุดนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม ขออนุญาตค่อยๆหมุนไปนะคะ ก็ให้ชม นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะ นี่ล็อกเก็ตนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ มาพร้อมนะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ รวบรวมอยู่ในองค์เดียวกันนะคะ เจ้าของนะ นี่มีเป็นล็อกเก็ตแล้วก็สิงห์งาแกะนะคะ อยู่ในชุดเดียวกันนะเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ ดูจากตรงนี้นะเก่ามากห่วงนะคะ เป็นสนิมหมดแล้วนะ เจ้าของเก็บไว้นานนะคะ นี่อันนี้ปิดหลัง ก็อย่างที่บอกนะคะ จะให้ดูครบทุกมุมนะคะ พี่นะทุกด้านนะ เพราะว่าบางทีเราไม่สะดวกในการถ่ายรูปซ้ำนะคะ บางทีเราอาจจะอยู่ข้างนอกนะคะ พระหนูไม่ได้ติดตัวตลอดนะคะ บางทีหรือเราอาจจะทำงานอื่นอยู่นะคะ นี่เราให้ดูในภาพรวมนะ ถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ เกศชโยนะคะ เจ็ดชั้นนะคะ อกตลอดนะ อ่านี่อกตันนะคะ ขอประทานอภัย เกศชโยอกตันนะคะ เจ็ดชั้นอกตันนะ เนื้อนะคะ นี่เนื้อหามวลสารนะคะ สวยงามมากนะคะ ด้านข้างนะ เดี๋ยวพี่ดู อ่า เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ โอ้โห ใครสนใจทักนะคะ พี่นะ ราคาเบาๆนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ อ่า ตรงซุ้มนะคะ ตรงนี้มีลักษณะมนเล็กน้อยนะคะ ไม่เหลี่ยมนะคะ ปกติเราจะเห็นสี่เหลี่ยมนะ เกศชิดซุ้มนะคะ แล้วก็มวลสารนะคะ นี่ด้านข้างนะ เนื้อเป็นหนุบหนับเลยนะพี่นะ มีรอยแตกงานะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็อย่างที่น้องบอกนะคะ พูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ <coughs> วันนี้รู้สึกเสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า มีมาสององค์นะคะ เนื้อนวะนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ แจ้งว่ารายการที่หนึ่งนะ ดูคราบความเก่านะคะ ตรงบริเวณศีรษะนะคะ เศียรนะ แล้วก็ซอกคอนะคะ นี่ตรงกลีบบัวนะคะ สวยนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ พี่ๆจะได้เห็นชัดนะ รายการที่สองนะคะ มีสององค์นะ อย่างที่หนูบอกนะ นี่ โอ้ องค์นี้สวยนะคะ หน้าพระคมลึกนะคะ ดูง่าย แล้วก็ตรงบริเวณซอกคอนะคะ องค์พระนะ สวยงามชัดเจนนะคะ โอ้ ดูนะคะ พี่นะ ผิวนะคะ คราบความเก่านะคะ ขีตกันนะ มีอยู่ทั่วองค์นะคะ สวยงามนะคะ องค์ที่สองนี่สวยนะ นี่ด้านหลังนะคะ สวยไม่แพ้กันนะคะ บอกเลยว่าสวยไม่แพ้กัน ถัดมานะคะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะคะ รูปถ่ายนะ หลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตรูปถ่ายอย่างเดียวนะคะ สวยงามนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกไว้แล้วนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะ กันเหงื่อกันน้ำนะคะ ก็เป็นภาพล็อกเก็ตเนาะ ต้องกันไว้อย่างดี นี่สวยนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะ ใครศรัทธาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะ ภาพนี้สวยนะคะ สวย อ่ารายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ พระครูวิราชแดง หลวงพ่อแดงนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เลี่ยมกันเหงื่อกันน้ำนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ตัวหนังสือเป็นแท่งคมนะคะ เราดูง่ายๆเลยนะ นี่พยายามหลบนะคะ หลบแสง แต่พี่ดูนะคะ ใบหน้าหลวงพ่อท่านนะ ยังชัดเจนนะนี่ อย่างที่บอกนะคะ บางทีถ่ายรูปยังไม่ชัดเท่ากับเราดูในไลฟ์นะคะ เพราะว่าในไลฟ์เนี่ยเราจะพยายามหมุนให้ครบทุกมุมนะคะพี่นะ บางครั้งรูปนะคะ ถ่ายไปซูมก็แตกนะพี่ เอาจริง <coughs> อืม หลังยันอักขระนะคะ ชัดเจนนะ เส้น เส้นขนแมวนะคะ มีอยู่ทั่วองค์นะคะ ด้านหลังนะ เราจะมองเห็นตรงพื้นผิวนะคะ ส่วนห่วงก็จะมีคราบปิ้นนะ รายการถัดมานะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่จีนแข้งหมอนนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ แข้งใหญ่นะ วัดท่าลาดนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะ อันนี้เนื้อผงคุกลักนะคะพี่นะ นี่ด้านข้างนะคะ มีรอยตะเข็บ สวยนะคะ ผิวสวยมาก รายการถัดมานะคะ เป็นหนุมานนะคะ เป็นไม้แกะนะ หนุมานหลวงพ่อสุนนะคะ พี่นะ เป็นไม้แกะ แกะด้วยมือนะคะ พี่ งานนี้แกะมือนะคะ ใช้สิ่วนะ ทิ่มแทงนะคะ เจาะลึกนะคะ สวยนะคะ หนุมานหลวงพ่อดิ่ง มือเท้านะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ พี่นะ แดูง่ายมากนะคะ ต้องบอกนะคะว่าไม้แกะเนี่ยไม่ง่ายนะคะ งานเนี่ยไม่ง่ายนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อปานนะ ขี่ไก่นะคะ ขี่ไก่หางพวง พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตนะ หน้าพระนะคะ เป็นกระไหล่ทองนะคะ รายการถัดมานะคะ อันนี้นำเสนอนะคะ หายากนะคะ แล้วก็ไม่มีแล้วด้วยนะคะ ต้องชี้แจงตรงนี้นะ เนื่องจากว่า มีผู้ใหญ่นะคะ แบ่งปันให้นะคะ หนึ่งองค์นะ ไม่มีแล้วนะคะ นี่ต้องแจ้งตรงนี้ว่าไม่มีแล้วจริงๆ เหรียญนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ เหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ปีสามหนึ่งนะคะ ด้านหลังเนี่ย ยันอักขระนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ ตัวองค์พระนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ พี่นะ ส่วนกรอบก็เลี่ยมกรอบเงินมาด้วยนะคะ ต้องชี้แจงตรงนี้นะคะ ก็สร้างขึ้นนะคะใน ปีพศสามสิบเอ็ดนะคะ แต่เป็นพระเนื้อเงินเลี่ยมกรอบยกซุ้มมาแล้วนะคะ ใครศรัทธาหลวงปู่ดูนะคะพี่นะ รุ่นนะเหรียญเศรษฐีนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ใครชอบนะคะ หนูแจ้งไว้เลยว่าเป็นเหรียญสุดท้ายแล้วนะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เราขอดูพิมพ์สักครู่นะคะ หนูเองก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่ สักครู่นะคะ ขอประทานอภัย มือโดนกล้องนะเมื่อกี้นะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่นะ พิมพ์นิยม เอ นะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะคะ อันนี้เลี่ยมกรอบเงินมาให้แล้วเรียบร้อยนะ นี่หน้าพระเก่าๆ เมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งนะคะ โทรมา หาพระพิมพ์นิยมนะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนสินะที่หนูขึ้นไลฟ์แต่พิมพ์ขี้ตานะคะ อยากได้พิมพ์นิยมนะคะ วันนี้มีพิมพ์นิยมนะ เลี่ยมกรอบกันเหงื่อกันน้ำมาแล้วอย่างดีนะคะ พร้อมขึ้นคอนะ ด้านหลังนะคะ พี่ก็จะเห็นสาสนิมแดงนะคะ ขึ้นทั่วองค์นะ ลวดลายจีวรนะคะ สังคตินะคะ ชัดเจนนะ นี่อย่างที่น้องบอกนะคะ จะพยายามหลบแสงมุมให้เห็นทุกมุมนะคะพี่นะ นี่ สวยนะคะ สวย กรอบยกซุ้มมาแล้วนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญพรหมสี่หน้านะคะ อาจารย์เฮงนะ รายการนี้นะคะ สร้างขึ้นนะคะ ในปีพศสองสี่เจ็ดสองนะคะพี่นะ พุทธคุณก็จะเป็นพวกด้านคงกระพันนะคะ เมตตามหานิยมนะ มีสองเหรียญนะคะพี่นะ อันนี้หนูแจ้งว่าเป็นเหรียญที่หนึ่งนะคะ ด้านหลังนะ เป็นยัน ยันตารางนะคะพี่นะ องค์ที่หนึ่งนะ ห่วงเชื่อมนะคะ อืม รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ อันนี้เหรียญอาจารย์เฮงเช่นเดียวกันนะคะ เหรียญพรหมสี่หน้านะ รายการนี้เป็นองค์ที่สองนะคะ มีแค่สององค์นะคะพี่นะ ได้มาสององค์นะ นี่ มีรอยจานด้วยนะคะแล้วก็ยันนะคะเราจะเห็นได้ทั่วองค์นะคะด้านหลังเป็นยันตารางนะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะเหรียญพรหมสี่หน้านะ รายการถัดมานะคะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อเมฆสิทธิ์นะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ โอ้องค์นี้สวย ด้านหลังนะคะก็จะเป็นยันยุ่งนะยันยุ่งนะคะ เมื่อกี้ไฟเกือบตกนะคะดีนะ ท้ายคลิปนะคะหนูให้ชมช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะสำหรับใครปิดพระนะคะเดี๋ยวหนูจะส่งให้วันจันทร์นะคะแล้วก็ใครชอบรายการไหนนะคะหรือสนใจรายการไหนโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ